สวัสดีครับผมหนึ่งเก้าสจตรงปราจีนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันเดือน
ก็สามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่
พีเคครับ
อ่าตอนนี้ไปเก็บตัวที่นั่นเลยแล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่ป้องซ้อมเรา
ใช่ครับ ก็พี่ๆในค่ายเยอะเลยครับ
พอ เพียบเลยที่นั่นเนาะช่วยกันตอนนี้อายุเรา
ใช่ ก็สิบเก้าปีนะครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ต่อยหมัดเตะขาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกระดูกเหล็กนะ
ใช่ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ยังครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ใช่ ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ย วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไม่ปั้มไหนครับก็เก็บอาวุธได้ดีๆครับ
อ่า เล่นวงนอกแล้วไปตามสไตล์เราเลยนะเพราะเราต่อยนี่เสียเปรียบตอนนี้ตลอดเลย
ใช่ ใช่ ใช่ที่ตลอด
อืมและล่าสุดเราต่อยไปที่
ก็ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ฉลามชล
เออวันนั้นก็ไปไง
แพ้ครับ
พาแพ้คะแนนไปเนาะ
ใช่
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ก็ร้อยห้า
ร้อยห้าวันนี้ก็ต่อยร้อย
ร้อยเจ็ด
โอ้โหใหญ่ไปไหม
ก็ใช่
เนอะ
ใช่
ทำไมเขาให้มาร้อยเจ็ดอ่ะ
ก็ลูกพี่ให้ต่อยครับ
อืมก็คือปล่อยมา
ครับถ้าไม่ถ้าไม่ได้ต่อยก็ไม่มีจะต่อยแล้ว
ก็เลยเอา มันไม่มีคู่แล้วก็เลยต้องเอาร้อยเจ็ดเนาะคิดว่าวันนี้มาเอาชัยนะกับค่ายได้ไหม
ก็แจ้งเกิดได้ครับ
อ้าวถ้าเกิดเขาชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
ห้าขีดได้
ก็คือมาวิ่งกันนะกับปอนเนี่ยนะ
ประมาณ ใช่ครับใช่
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะพร้อมแจ้งเกิด
ครับผม ครับผม
เราไม่เกิดกี่ไฟต์เนี่ย
ใช่ครับ
ไม่เกิดมากี่ไฟต์
ก็สองไฟครับ
ทั้งสองไฟต์ที่เจอฉลามชนเลยป่ะ
ใช่ครับ
วันนี้มาแจ้งเกิดที่แทน
ครับผม
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็ประมาณสามสี่กิโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็หกสิบกว่าไฟครับ
คนจังหวัด
ยโสธรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเลย
ก็ฝากชาวยโสธรช่วยเชียร์ผมด้วยครับจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
อ่าวันนี้พร้อมแจ้งเกิดนะอ่าวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม